Ding dong, mm, mm. Ding dong, mm, mm. Ding dong, mm, mm. Ding dong, ding dong.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ
สวัสดีครับทุกคน
BTN GAMING นะครับ อยู่กับใครบ้างครับ
เนี่ยผมนะผมผม
ลาปี
ลงมาฮะจังหวะนี้
ไหนไหนคนไหนอะ
อยู่กับลาปี
คนคนไหนลาปีดอะ
คนนี้ โบกมือ
คนไหนโลมาครับ อ๋อ อยู่อยู่กับเกมอะไรครับ อยู่กับเกมอะไร
ดากอนเนส
เอ่อ
แล้วก็นี่
ใช่แล้วฮะเป็นเกมเก่านะฮะทุกคน บางคนอาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะฮะ
ใคร
อยู่กับดากอนเนส
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
อันนี้ มาเล่นเล่นเพื่อความบันเทิง
จะ
เพื่อความบันเทิงในชีวิตและทรัพย์สิน
ก็ ก็นะก็มีก็ก็มีใครก็ไม่รู้เวลหนึ่งอยู่อะนะ
<laughs>
ใครไม่รู้เนาะ ใครไม่รู้
เออใครก็ไม่รู้
พอดีเราไม่อยากตามมานะฮะ
ไปไป
ก็นี่ก็จะเล่นเป็นสายหอกนะคะแล้ว
แต่
ลาฟูรี่เล่นเป็นอะไร
สายหอก สายหอกนะ
หอกหักอะ
สายหอกอะ
หอกหัก หอกหักอะเคยเห็นปะ
โอเค ไป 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 ไปตาม quest ของพวกคุณก่อนเลยครับ
ได้ โอเคแค่ก่อนดิ มันมันก็ไปเหมือนกันแหละเออ
ไปเหมือนกันอะ
เออ
โอ้โห นานอยู่นะ
เล่นไม่ทัน
เฮ้ย โอ้อ๋อ cutscene ของพวกเขานี่หว่า
ซีนซีนก็ซีน
โห คน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุย
อันนี้ก็น่าจะเป็น
คนอะไรชื่อคี
ของกูอยู่นี่
คนอะไรชื่อคี เคนี่หว่า
กดชิปแล้ววิ่งนี่นะคะกดชิปแล้ววิ่ง
ชื่อ ชื่อเคนี่หว่า
นี่น่าจะเป็นนักเรียนครับมันนี้แหละของผมอยู่นี่ครับ
เอาคุยกับใครกันแน่เนี่ยตอนนี้
นี่ผมเป็นสายพระนี่ผมเป็นสายพระ นี่แหลกมากเลยสักครู่นะทุกคนแหลกมาก ปรับกราฟิกก่อนแป๊บนึง
โอ้โห นี่ นี่มึงเล่น Dragon Nest ยังแหลกอีกเหรอ
คอมกากขนาดไหนขึ้นวะโอเค
บ้าขนาด
โอเค
ไปยัง
อ่า ปาร์ตี้กดอะไรวะ กด P ปะ ไม่ใช่
ใช่กด P เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มั่วละ มั่วละ มั่วละ
กด N
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้กดอะไรวะ กด N เหรอ กด N
กด N นั่นมันเป็นหน้าเมนูบอกบอกอ่ะหาอยู่
อ่า
แต่กดออกตีนะกดออกตี
ปาร์ตี้อ๋อเจอละ เจอละ เจอละ ใครเป็นหัวหน้า อ่ะ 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 ลงมาเป็นหัวหน้าตี้ดิ ไปต่อ
อ๋อลงมา
เนี่ย quest quest โลมาอยู่ไหนใช่ใช่ทางนี้ไหม
ใช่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 ผมผมอยู่นี่แหละ
เย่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 
โอ้โห แม่งดีว่ะไอ้พวกเนี้ยแม่ง
อันแรกปะใช่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออใช่อันแรกถูกแล้ว
คลิปที่แล้วมามามาคนเดียวปรับ easy มานี่เราปรับมา normal เลยสามคนไม่ต้องกลัว
โอ้โห normal ก็บ้าเละ
อุ้ยแม่งสีสีสีเป็นสีเป็นสีขาวมองไม่เห็น โอเคตัวข้างหน้าไป
<laughs> ตัวมันกลมกลืน
นี่ สายโล่
อะไรอ่ะ
ไหม
เออ
สายฟ้าอื้ออื้อ นี่ช็อตช็อตช็อต
อ้าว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 อ๋อ
เกิดแล้ว ซิงก็ซิง
เอาไม่เก็บเหรอ
นะฮะ เก็บเก็บเก็บ
ของโลมา
เก็บเก็บเก็บได้หมดเก็บได้ทุกคนเก็บได้ทุกคน
ไม่ก็รู้แล้วว่าไม่เก็บเหรอ
เก็บไปแล้วเก็บได้ทุกคนได้ทุกคนอยู่แล้ว
อ้าว
มาแล้ว
โอ้โห
เอื้ออุ้ยแตกไป แตกหมดหมด แตกหมดแตกหมด
เออ
แตกหมด อือ
เออ
ตายตายนี่รู้จักสายฟ้าไหม
เดี๋ยวคอยดูนะกู
ตอนนี้เล่นกากนะไม่เป็นไรทุกคนเราจะเติบโตไปด้วยกัน
ไม่อะครั้งที่แล้วก็พูดอย่างนี้แล้วเนี่ยได้แม่งเลเวลเก้าห้าไปซะแล้วอะ
เออ
เอาโอ้โหกูคว้างไปปุ๊บ
จะสิ่งนะ
cutscene พอดีเลยโอ้โห โอ้โหตาย skill ไปหมดแล้ว อะไรครับนี่
สู้มัน อุ้ย ตบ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 
เอาดิครับ
ตบ
นี่ไง
มาดิครับ ดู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  ตบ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 
โอ้โห
อะไรสู้สามสี่สามคนแล้วสู้สู้สู้มีสู้เอ็มเหรออือตาย
เฮ้ย
อ้าว
อ่า
อ้าวโอ้โห จู่ๆก็ warp เจ้าไม่มีค่าพอเป็นคู่ต่อสู้ของข้าหรอก
ไอ
อะไรนะกูหา
มึงดู มึงดูด้วยมากี่คน
กูอ่านอยู่ มาเดี๋ยวผมส่งให้ ใครเป็นใครบ้างเนี่ยมองไม่เห็นวะ
โอ้ยทำไมมันทำไมมันตายยากจังวะ
หายากดิต้องมามองนะ อุ้ยอุ้ยเจ็บ
เหมือนเราลุมมันอ่ะเขาไม่ได้เขาไม่ได้ลุมนะเขาเรียกสามัคคี
จิ้มจิ้มจิ้มพุงมันจิ้มพุงมันจิ้มพุงมัน
อือ ไฟช็อตไม่ติดไฟช็อตแม่ ไฟช็อตแม่ ทำไมมันตายยากอย่างนี้วะ
เออ โห
กูไม่เจอมันตายยากขนาดนี้เลย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
หนีหนี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสายฟ้าต้องสาย support ไม่เหรอวะทำไมเพื่อนก็ตกตรงนี้วะ ต้องสายเพื่อนไม่เหรอ ติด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 
อือ
โอเค เก็บอาวุธแบบรอ
เอ้ย
ๆเออเฮ้ย
เหนื่อยนะ เหนื่อยอยู่นะ
มาเรียก
เลือกไปเถอะมันยังไม่มีกล่องทอง
แล้วมันน่าจะมีกล่องทองปะ
มันยังไม่มีกล่องทอง
มันมีกล่องทองใช่ไหม
ได้หอกใหม่
ว้ายได้มีดใหม่เว้ย
ได้กระบอกใหม่แต่ยังได้สายสายฟ้ามากกว่า
อ่าใครใครจะคุยอะไรครับ
เขา
ได้
ไม่ได้คุยหรอก
ไม่ได้วะ
สำรวจ
เฮ้ยทุกคนเราเก็บของไม่ได้ทำไมอะ
ของเขา
เฮ้ยทุกคนเราเก็บของไม่ได้วะ
ของเขา
ก็รอ ก็ว่าอยู่
เห็นไหมชื่อลาปีดอ่ะโหยคุณจะมาโด้ของฉันทำไมคุณเป็นคนที่ช่วยอย่างนี้คือ
<laughs> ก็ว่าอยู่
คุณจะโด้อย่างนี้ไม่ได้นะแย่แย่
แย่ว่ะ
ได้หน้ากาก
แย่กลับเมืองกลับเมืองต้องไปสนทนาที่เมือง
เวลสี่
<laughs> เวลสี
เวลสี
เวลสีอย่างนั้นเลย
่
ทำไมกูยังเวลหนึ่งอยู่เลย
<laughs>
เวลสี่เว้ย
แม่งโคตรแย่
เดี๋ยวนะทำไมมันยังแหลกอยู่วะกูไม่เข้าใจกับมันเนี่ย
คุณเลเวลต่ำเกินที่จะใช้ใช่สิ <laughs> ใช่สิมันต้องเลเวลสองกูยังเลเวลหนึ่งอยู่เลย <laughs>
โอเคเรื่อยแล้วเรื่อยแล้วเรื่อยแล้ว
โอ้โหนี่เพิ่งลื่น
ใช่เรื่อยแล้วเรื่อยแล้ว ไอตอนบวกกันนี่ skill ของใครมันก็ไม่รู้ มัวซัวให้หมด
รู้งี้กูเล่น Dark Avenger เลยอะ
เห็นละประมาณ เออใช่ สมควรนะเฮ้ยเดี๋ยวเราได้ที่ใหม่มาเดี๋ยวขอใส่ก่อนนะ
ไหนอะ quest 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 อยู่ตรงไหนกันนะ
ทำ quest กัน
quest อยู่ตรงนี้กันเหรอ
โอ้โหเขาไปนู่นแล้ว
โอ้ไปนู่นแล้วเหรอโอ้กู quest quest กูยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
อาดา
quest เขาก็อยู่ตรงนี้ แต่ไม่ใช่อันนี้
อันเนี้ยของกูเนี่ย เอาของกูก่อนได้ปะ
เออใช่ อันนี้แหละ อันเนี้ย อันเนี้ยแหละ อันเนี้ยแหละ
ทำไมไม่เอาของกูก่อนวะ
ใช่ของ อันนี้ใช่ของเขาปะวะ
ไม่ใช่อันนี้ของก็
เออมันจะได้ตามกันทันไง
เลย รู้สึกไงเนี่ย
เอาเอาเอา โอ้โหดูคนเถื่อน ดูคนเถื่อนนั่นสิ
คนเถื่อนคนไหน
พวกแกทุกคน ต่อย อ่าโอ้โหโอ้โหโอ้โห แต่ละคน โอ้โห
อืม
มีแต่คนพวกชอบทำลายชิบหาย
โหดสัส ไปดูต่อ โอ้โหคนละทางเลยวะ
มาทางเลยแยกไปมันจะได้ทำเร็วๆ เออ
ฮึบ อือ เอาละ
นี่ไง
ไม่ทำอะไรไม่ได้
นี่ไง ปึ๊บปึ๊บอะ ไปนู่นเลยไป
อ่า เดี๋ยวทางโว้ยเดี๋ยวทางโว้ย
เฮ้ยเฮ้ยหมาบูลด็อกออกมาแล้ว
กองทัพหมาอะไรมา เฮ้ยตันให้ตันให้อื้อ แตกหมด
เคเลย เอาวะ โอ้โอ้ยโอ้ยทำไมต้องเป็นกูด้วยนี่
โอ้โห ตันให้อือ
นี่แตกหนึ่ง
ตันตันตันบอลให้ละ บล็อกบล็อก
โอ้ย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 เจ็บ
ป้องกันดาเมจ ตันอีก
โอ้ยมันชาร์จมันชาร์จมันชาร์จ
ตันตันให้มัน
โอ้ยใครตันมันท่านี้วะเนี่ย
ดูดูก่อน
โอ้ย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 จะแตกจะแตกลุกลุก
ครับบนไม่ได้
นี่ไงจิ้ม อุ้ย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 จะแตกจะแตก
อะไรอ่ะ
เขาแตกแล้ว
อ่า อุ้ยยังไม่ตาย
เออเดี๋ยวเอา เหล่านั้น
ขอเพิ่มเลือดหน่อย ขอปิดฉาก นี่ไง จิ้มหัวไปดี เฮ้ยเหนื่อย
ไอ้ต้นเล่นไอ้เดี๋ยวไอ้ต้นก็ต้องไปนอนแล้วใช่ไหม
อืม เดี๋ยวไปนอนละ
โอ้โห
ไม่ได้กล่องทองว่ะ
ทำไมทุกคนได้สองดาว
ก็ตายไง
อ๋อ
ตาย
แล้วแล้วเราเปิดคลิปเพื่อ <laughs> อ่า quest กู ตอนนี้เราได้เสียพลทหารไปหนึ่งคนแล้วนะ ใช่ไหมลาปิส
ครับ ลาซูรี่
พลทหารเราไปแล้วอะแต่เราต้องอันนี้ออกก่อนออกจากปาร์ตี้ก่อนนะ ใช่ไหมแอตเติลออกไปยังเนี่ย
อ่ะฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเค เราต้องออกจากปาร์ตี้ก่อนนะ อ๋อไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเธอเธอเป็นหัวตีแล้ว เธอเป็นหัวตีแล้วเว้ย
อ่าอ่าเฮ้ย Discord เขาชื่ออะไรนะ
Discord ชื่อ ชื่ออะไรวะ
อ้อ
ก็ชื่อเบสปนิดา
มั่ว บี ที เอ็น ลาปีเถอะ
เออ อ่ะ ใช่ เอาละฮะ ตอนนี้เราได้เสีย <laughs> เราได้เสียแรงแรงไปหนึ่งคนนะฮะ วันนี้ เพราะว่าตอนนี้เราอัดอัดนะ ตอนนี้เรากี่ทุ่มวะ เออ
ฮะ
ตอนนี้เราอัดกี่ทุ่มละ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วทำอะไรอยู่
พิมพ์ชื่อ Discord
โอเค ตอนนี้ณ ณ เวลาตอนนี้น่าจะค่อนข้างที่จะดึกอยู่นะ ตอนนี้ก็สามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้ว มา ตอนนี้เสียบุคลากรไปหนึ่งคน เราก็จะเดินหน้าทำ quest ต่อนะครับผม
ใช่แล้ว
ทำไม quest คุณอยู่อย่างนี้วะ ทำไม quest เธออยู่อย่างนี้วะ
ไม่รู้เหมือนกันก็เคยเขาอยู่ตรงเนี้ย
ไม่รู้ว่า
เฮ้ยเองไม่ได้อยู่ตรงนี้
เฮ้อคนละ quest เลย นี่ไง ไฟเด็กครับ ต่อย เออไอเนี่ย ไอตัวหอกอะเอ้ย ตัวหอกอะแม่งดีเว้ย
ทำไม
มันแบบมันตีเร็ว ตีกว้างอะ skill มันตีโคตรกว้างเลย ดูเขาตี ตีได้แค่ทีละ skill skill นึง
ทุกคนคะถ้าเกิดทำไมรู้สึกว่าเสียงเราคล้ายๆเด็กกระโปรงที่อยู่ในคลิปล่าสุดก็นั่นแหละค่ะ ใช่ไหม
ไปไปไป เคลียร์ให้หมด เออ เอา เออ วันนี้เอาจนถึงเลเวลสิบห้าเนาะ เปลี่ยนอาชีพแล้วเรา เดี๋ยวเราก็ จะพักกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา part หน้าเราจะทำอะไร เอาไว้ เอาไว้ค่อยพูดที่หลังแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ ต่อยควายไปก่อน อ่า มา
ตี ตีค้างคาว
เออ นี่ไง อุ้ยสายฟ้านก มา
หมดยังอ่ะ
อ่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว โอ้โห โอ้โห หน้า หน้าแดง หน้า หน้าเขียว หน้าเขียว หน้าเขียวมาก เฮ้ย ไอ้นี่มันที่มันพาตัวโรเซ่มานี่หว่า กด อี เอส ซี ดิ ทำฉากเร็วๆ ดูมาจะครบร้อยรอบแล้วมั้งนะ แตกหนึ่ง ตาย เออ อู้หู ไม่ใช่เบาๆนะ เอื้อ อุ้ยหน้าแดงหน้าแดงหน้าแดง อืม อย่า เฮ้ย โอ้โห เออโดน ฮือฮือฮือแตก ยังไงครับเนี่ย อันนี้จะดูเหรอ
ทำไมอ่ะ
อ่ะถาม
ไม่ดูดีกว่าขี้เกียจ
ก็ปกติดูประมาณสิบรอบได้อะ
อีกสองคนไม่เข้ามาหรอ
กดเลือก เฮ้ย โอ้โห ตรงนี้เอาสามเนี่ยว่ะ กลับไปหน้าดันเจียนนะ
ฮะ
กลับไปหน้าดันเจียน เขาหมายถึงใครเหอะ
เขาหมายถึงเราเพราะว่าตอนนี้
นี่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  มี quest เขาอยู่นี่
เพราะ เพราะว่าตอนนี้กิวเรานั้น
เนี่ยเขาต้องมาสู้ สู้กับเมื่อกี้อะ สู้กับตัวเมื่อกี้ ตัวที่เราเพิ่งเล่นผ่านไปเมื่อกี้ เฮ้อ ก็ต้องมาสู้กับไอตัวที่เพิ่งเล่นผ่านเมื่อกี้
หืม
อ่าเอาละฮะ มานะครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่ทำ quest ซ้ำไป
ชิ ต้องมาคอยเฝ้าพวก monster อีกแล้ว
เรามา จัด quest กันต่อเลยดีกว่า อ่ะ ผมเลเวลสิบห้าแล้วนะ เธอเขาเลเวลสิบห้าแล้วนะ
ทำไมต้องใช้
เธอเขาเลเวลสิบห้าแล้ว
เออทำไมต้องใช้ผมไม่ไม่ทำไมต้องใช้เธอเอ้ยทำไมต้องใช้ผม
หมายถึงพูดกับคนดูครับ พูดกับ
เออเรื่องของเธอ
พูดกับคนดูนะ
เรื่องของเขา เขาอยากจะพูดกับใครก็พูด
อ่ะ แล้วเธอเธอทำภารกิจยังไง เธออยู่ไหน ยืนนิ่งเลยเนี่ย
โหลดอยู่ครับโหลดอยู่ใจเย็นๆได้ไหมครับ
โหลดเลย
เออโหลด
ทำไมไม่เห็นขึ้นต้นด้วยโหลด ถ้าเกิดว่าโหลดเขาต้องอันนั้นแล้วเด
ก็บอกอยู่โหลดอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอขยับไม่ได้นะ
หลุดปะ
โหลด
โอเค โอเค โหลดก็โหลด
ดะดะดะ คนยิ่งเจ็บมืออยู่
นี่ผมขอนำเสนอหมาผม หมาผมชื่อ โง่มากเบส ผมภูมิใจกับ หมาตัวนี้มาก ผมรักหมาตัวนี้มาก ผมบอกเลย <laughs> อ้าว กดผิดเด้อ มา เดี๋ยวเรามารับ quest รอ
โอ้ เชิญเชิญ จงอย่าสูญเสียความกล้าหาญไปซะละ
ใคร
ใช้เวลาในการหานานเหมือนกันนะ
ใช่ ใช้เวลาในการหานานนาน
มานี่มานี่ มานี่
ขายขาย ขาย
ถ้าจะหาพวกของแบบนั้นมันค่อนข้างจะลำบากอยู่นะ
มานี่
ใคร แป๊บ ทำไมเด้อ
แอตตามันขึ้นไปนอนบนเตียง
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้น insert แมวเราให้นะเป็นแมวที่น่ารักที่สุดในจักรวาล โอเคไหมเธออย่าเพิ่งอย่าลืมขึ้นรูปให้ด้วยนะ
ไม่
เนี่ยเดี๋ยวเขาดีดนิ้วแล้วก็ขึ้นรูปด้วย
นี่นี่นี่คือดีดแล้วเหรอ
ใช่ดีดแล้ว
อ่ะ เอาละฮะ ตอนนี้ก็เลเวลสิบห้ากันทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
<laughs> บอกความยากไปที่ว่าการเก็บเลเวลถึงเลเวลสิบห้าเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
สำหรับคนที่ยังออนหักอยู่นะคะ ก็นั่นแหละ มันก็จะนานสำหรับเช่นอย่างเราเป็นต้น
<laughs> โอเค
อืม
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะแยกย้ายไปเปลี่ยนอาชีพกันเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่
หันตูด
โอเค ไป เอาละฮะ สำหรับวันนี้ก็เปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะมาเก็บเวลกันใหม่เนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ บี ที เอ็น ด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า
반갑다.
กดบอกบ๊ายบายหน่อยครับ โอ้โห
อืม
บอกบ๊ายบายหน่อย
ก็นี่ไงก็นี่ไงบ๊ายบายของเขา
<laughs> โอเค บ๊ายบายจ้า